ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรน้องอย่างนี้นะแต่
น้องตาม
ที่ท่านมาครั้งนี้ ตั้งใจว่าจะอยู่สักกี่วัน
ฮ่ากินสนุกอ่ะพอตั้งใจจะฝังรกรากอยู่ที่นี้ ถ้าไม่เรียนต้อนรับข้าพเจ้าสักหน่อยนะ
เราจะพาท่านไปทุกคนทุกแห่งที่ท่านต้องการ
เออ
ถ้าท่านออกเงิน
ว้าย เคี้ยวเหมือนหมา
แซ่บอีหลี
ผีฝรั่งอย่างท่านทำอภินิหารอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวพอให้เราแสดงนะ เดี๋ยวท่านจะตกใจตายแสดงนะ แล้วท่านสองคนมีอะไรแสดงบ้างอ่ะ
ดูท่านดู
ไม่กาดหัวใจหน้าแดก
เฮ้ย จะแดกกันเองซะไหมล่ะ
จะห้ามไม่ให้รักแสนะฉันทำไม่ได้
ต้องได้
ไม่ได้อะมันรักซะแล้วอะ
ต้องได้
ไม่ได้
เฮ้ย
ที่ไอ้คล้อยไปต่อยพ่อเชิงกรานเขาน่ะ
พี่คล้อยก็ไม่ใช่คนเกเรนะพ่อ
ออกรับเลยอย่างนี้ต้องตบล่ามโซ่ซะ
เอาถึงงั้นเฉลอพ่อมวล
อ๋อหวัดดีพ่อกำนัน
สุขโขสโมสรข้าวอย่าได้ขาดหม้อ
อ๋อ เชิญเชิญเชิญสิปรึกษาเรื่องอะไรกันล่ะ
เออฉันอยากจะมาปรึกษาอะไรสักหน่อยก็เรื่องหนูแสกับพ่อเชิงกรานนั่นแหละ ฉันอยากจะให้มั่นกันซะเป็นที่เรียบร้อย
แล้วพ่อเชิงกรานน่ะหายดีแล้วเหรอ
ส่วนใหญ่นะหาย
เออ
แต่เวลาเหลียวซ้ายแลขวา
เป็นยังไงล่ะพ่อ
มันต้องหันทั้งตัวเลยจ้ะ
อยากจะเอา จี พี เอส ไปส่องให้มันตายดับดิ้นไปซะเลยอ่ะ
ปืนอะไร จี พี เอส พ่อมวน
พี่คล้อยแต่จะไปอยู่กับพี่คล้อยแต่ไม่รักไอ้เชิงกลาน
ทิ้งตัวลงมาพร้อมกันนะต้องให้พร้อมนะพี่โดดก่อนพี่ตายก่อนนะ
อ๋อก็ดีสิน้องจะได้เห็นใจพี่ก่อน
ไม่ดีไม่ดี
มันจะผูกคอตายในคุณกระหัง
ถ้าเราสองคนตายน่ะก็จะมาแย่งที่ฉันอยู่อีก
ฮะ
ไอ้ปากหมา
ฉันแค้นแค้นจ้ริงๆแค้น
เฮ ยกระเฮ้ยพอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะต้องเตะแก้แค้นมันให้ได้
เออเออพอพอ พอเข้าว่าไอ้คล้อยเป็นต้นเหตุแน่
ตื่นนะตื่นแกแย่งผัวฉันเอ้ย นี่แกสิ
แม่หยุด
ฮะ
ท่านจะนอน
แดร็กคูล่า
สายอยู่นี่แน่เหรอ
แน่สิ
แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
สัตว์
ตอกอะไรแรง
อยู่ส้นตีนนะ เฮ้
ระวัง
พอ ตอกท้องอยู่ได้มึงจะบ้าแล้วเนี่ย
ระวังกระโดดเลือดระวัง
เลือด เหม็นแล้ว เงียบมึงเสร็จ
วายอย่า
เอา กูกูตอกมาก
อย่าจ้ะอย่าทำพี่ขวัญเรือนวาย
ไง นี่ ลูดมากไม่กลัวแสงสว่าง
นี่แหละแสงสว่างตายแน่แล้ว
ฮ่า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 ดีมากสว่างสว่างงี้กระทืบไม่เผ็ดกระทืบไม่เผ็ดกระทืบไม่เผ็ด
วาย